จากสัปดาห์ที่แล้วนะครับที่เราแกะรีวิวไปแล้ว2กล่อง2รางวันนี้เรามารีวิวกันต่อนะครับรางแบบราคาถูกนะฮะไม่แพงมาก ไม่ถึง200บาทเท่านั้นเองมาชมกันครับ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องเราด้วยนะครับ ตอนนี้เรามีร้านขายรถใน Shopee แล้วไปกดติดตามและอุดหนุนกันได้นะครับขอบคุณครับ แต่ต้องบอกว่า200บาทนี่ราคาขายที่อเมริกานะครับถ้าเป็นขายในไทยเนี่ยก็คูณ2ไปครับ รางชุดนี้ประมาณ400บาทนะครับแต่ว่า ก็ถือว่าถูกเมื่อเทียบกับรางอื่นๆนะครับเพราะว่ารางอื่นๆเนี่ยราคาหลักพันขึ้นไปเลย อันนี้จะเป็นกล่องที่1ที่เราจะแกะกันวันนี้นะครับชื่อว่า Flame Jumper กระโดดทะลุไฟเราจะทำได้ไหมเราจะทะลุไปกับไฟได้ไหม ต้องมาดูกันครับ ได้เวลาแกะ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 แล้วนะครับ เปิดออกมาข้างในมีอะไรบ้างคู่มือครับเหมือนเดิมคู่มือเราไม่สนใจครับ เราน่าจะต่อได้นะมันคงไม่เกินความสามารถเรานะฮะอันนี้เป็นไฟนะครับเป็นไฟไม่ใช่ไฟจริงนะฮะของเล่นเด็กไม่มีไฟจริงอยู่ข้างใน แม่ถ้าเป็นไฟจริงนี่โอ้โหน่าจะยากนะครับ ชิ้นนี้เหรอฮะไม่แน่ใจเหมือนกันนะเดี๋ยวดูไปฮะเดี๋ยวเราก็ประกอบได้ครับชิ้นนี้ก็น่าจะโอเคนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นตัวจัมป์นะฮะตัวกระโดด ตัวล็อกของราง Hot Wheels จะเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นชุดรางนี้สามารถไปประกอบกับรางอื่นๆได้ อันนี้ตัวสตาร์ทตัวดีอย่างดีเลยผมชอบแบบนี้มากนะฮะ แล้วก็มีอะไรอีกครับ นี่เป็นห่วงนะครับน่าจะเอาไว้ห้อยเปลวไฟของเรา แล้วก็ยังไม่หมดนะครับมีรางเล็กๆอีกรางหนึ่ง โอ้เริ่มสงสัยแล้วว่าจะต่อมาแล้วเป็นยังไงครับคราวนี้ดูรถบ้างครับรถก็อยู่ในกล่องข้างบนตรงนั้นนะฮะ ชุดนี้แถมรถ1คันอีกแล้วนะครับคันนี้ก็คือ What 42 นะครับแต่ว่าอันนี้มันออกมากับชุด X-Racer เมื่อปี 2017 ที่เป็นแพ็คฟ้ามานะฮะ นึกว่าจะได้รถ Exclusive สำหรับรางแบบนี้ทุกกล่องนะครับปรากฏว่าไม่ใช่รถแพ็คฟ้าก็มาได้ซะงั้นนะครับ มาประกอบกันต่อนะครับเรียบร้อยแล้วเราได้ของทั้งหมดมาแล้วนะครับ คู่มือเห็นแล้วก็ท้อฮะประกอบเองดีกว่าครับอันนี้กับอันนี้แล้วก็มาตรงนี้นะครับ มันก็จะกระโดดไปบนเนินนะครับ อ๋ออันนี้คือฐานสำหรับ ห่วง ที่ไว้แขวนไฟนั่นเอง แล้วก็มีบ่วงไฟอยู่ตรงนี้นะครับ โหขนาดไม่ใช่ไฟจริงนี่ยังดูเร้าใจเลยนะครับ แล้วรถก็จะต้องวิ่งผ่านห่วงอันนี้ซึ่งมันแกว่งตลอดเวลาโอ้ถ้าจะยากมากนะครับ แต่ดีมากเลยที่เขาแถมรถมาคันหนึ่งเราก็ไม่ต้องเสียดายครับลุยเลยครับ อ่ะห่วงก็แกว่งนะครับโอ้โหเห็นไหมฮะ ทำได้ในรอบเดียวนะครับทะลุไปแล้วอ้าวแต่รอบนี้ไม่ทะลุนะครับรอบแรกทะลุ มันก็ยากอยู่นะครับมาดูนี่ เกือบได้มันชนก่อน ดูต่อฮะอีกสักรอบนึงไหวไหมครับ ฟุบนี่เป็นไปอย่างสวยงามนะครับ เฮ้ยสนุกสนุกอีกชุดหนึ่งครับจะสนุกเหมือนกันไหมนะครับ ชุดเมื่อกี้เป็นไฟชุดนี้เป็นระบบแบบไฟฟ้านะครับ แต่ก็ไม่ใช่ไฟฟ้าจริงนะฮะเป็นไฟฟ้าแบบว่าจำลองนะครับ ชื่อชุดว่า Electric Tower นะครับหอคอยไฟฟ้า เนี่ยเดี๋ยวเรามาแกะกันดูครับ มีอะไรข้างในบ้างนะฮะแน่นอนครับมากับคู่มืออันแรกเลย แต่ก็นั่นแหละนะคู่มืออันนี้มันง่ายนะครับมันต่อได้เอง นี่ตัวหอคอยไฟฟ้านะครับเดี๋ยวจะมีกระแสไฟฟ้าวิ่งผ่านชุดนี้ กระแสไฟฟ้าก็จะเป็นแบบนี้เองฮะสีเหลืองๆเป็นลาย Hot Wheels นะครับ แล้วก็มีรางเล็กๆ1อันนะ แล้วก็อะไรครับ โอ้อันนี้ ตัวสตาร์ทนะครับเป็นคนละระบบกับเมื่อกี้นี้แต่ผมชอบแบบตัวดีดมากกว่าตัวกดนะฮะ แล้วก็ตัวจัมป์นะฮะโอเค ที่เหลือก็มีรถอีกหนึ่งคันข้างบนนะครับ ก็มาดูกันฮะว่าเป็นรถคันไหนนะครับ คันนี้คือ Clear Speeder นะครับเป็นรถ Exclusive ที่ออกมากับ Playset แล้วก็รางแบบนี้เท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยหาที่อื่นไม่ได้ครับแพ็คฟ้าไม่มีขายนะครับคันนี้ อ๋อก็แล้วแต่อารมณ์ที่ Hot Wheels จะใส่มานะครับว่าเขาจะใส่คันไหนมา เอามาประกอบกันครับ นี่ตรงนี้ประกอบง่ายนะครับประกอบแค่นี้ก็ได้แล้วแล้วก็ตัวสตาร์ทนะครับเสียบเข้าไปครับนี่ครับตรงนี้จะกดแล้วรถก็จะวิ่งไป แล้วตัวกระแสไฟฟ้าเนี่ยก็ต้องวางระหว่างตัว Electric Tower นะครับหอคอยไฟฟ้า คราวนี้ เราก็ทำได้หลายแบบคู่มือบอกว่าวิ่งลอดก็ได้นะครับหรือว่า ถ้าเอาไฟฟ้ามาต่ำๆเนี่ยจะวิ่งข้ามก็ได้ เราลองวิ่งลอดก่อนสเต็ปแรกวิ่งลอดแล้วกันนะฮะ จะทำได้ไหม ตูม ไม่มีแนวว่าจะได้ครับเพราะว่ามันเป็นรางแบบเชิดไปนะ เนี่ยโอ้มันวิ่งลอดไม่น่าได้ครับ โอ้โห สะท้อ ลงมาขยับลงมานะครับแล้วคราวนี้เราจะวิ่งข้ามดูมันน่าจะวิ่งข้ามได้อยู่นะ จะได้ไหมนะฮะถ้าไม่ได้ก็วิ่งลอดก็ได้ครับเอาวิ่งข้ามหรือวิ่งลอดก็ได้สักอย่างหนึ่งเอาให้ได้ แล้วก็ไม่ข้ามนะฮะ อะไรนะ ทำไมไม่ข้ามเอานี่ไปกันใหญ่เลยเอานี่ข้ามได้แต่ว่าโอ้โหดูท่าข้ามอีกครับไม่ได้คะแนนนะฮะ เอาวิ่งอย่างนี้แล้วกัน ยังไงจะรอดได้อยู่แล้วอะอย่างเงี้ยฮะไม่ต้องจำแล้วครับ หรืออย่างนี้ก็ได้นะครับ โอเค ราง 4 รางที่ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วถึงอาทิตย์นี้นะครับ รางนี้ก็ เป็นรางที่น่าจะเฟลที่สุดนะครับ ส่วนรางอื่นดีเลยนะสนุกนะครับ ถ้าใครอยากได้รางแบบไม่ใหญ่มากเล็กๆเนี่ย อันนี้ก็เหมาะกับการซื้อหามาเล่นนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Zunggag ด้วยนะครับ และใน Facebook นะครับ เรามีเพจชื่อว่า Hot Wheels Hunters นะครับ ไปกดไลค์กดติดตามกันได้ครับ อยากดูอะไรคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ